ไปไหน วันนี้กูจะฝากแผลไปฝากแม่มึงก็แล้วกัน
เสด็จแม่ ก็ฉันไม่ได้ทำได้โปรดแม่
ไม่สั่งสอนลูก
เสียงคำโคมจันทร์
เสด็จแม่
นันทยาผู้เป็นมารดา
เฮ้ย ใครต่อใครมาบานเลยวะเนี่ยแบ่งข้างเนี่ยแบ่งโอ้กี่คนไม่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เออ ฮะ
หนึ่งสองสาม
เป็นไง
เสียเปรียบกับ
เฮ้ยมึงจะกลับไปไหนแล้ว
อยู่ทำไมตีนบานเลย
เฮ้ยกลัวอะไรแม่กูใหญ่สุด
ไม่ต้องกลัว ที่นี่นะแม่ใหญ่
เออ
ที่สุดลูก
ใหญ่กว่าแม่กูก็วัดน้อยแล้วเว้ย
โอ้ย
นายรังสรรค์
พี่ค่ะเสด็จแม่
อ่าตามรับรางวัลเลยครับ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นลูก ใครทำไรลูกบอกแม่มาเดี๋ยวนี้
ขออนุญาตเสด็จแม่ คือสิงหานุวัฒน์พี่ค่ะ
เสียงนวัด
สิงหานุวัฒน์เขารังแกไอ้หนูมาพี่ค่ะเสด็จแม่
เขารังแกลูกเหรอแม่ยอมไม่ได้ลูกแม่ยอม
เป็นความจริง โอ้
โอ้ยเขาอ้อน
ไม่ได้
เนี่ย
แม่เหมือนกันน่ะ
แม่
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นหนูอุ้มควายอ่ะ
โอ้ เออ
เฮ้ย
เสด็จแม่เห็นไหม
ไอ้หนู
เขาว่าไอ้หนู เขาว่าไอ้หนูเขาบอกว่า
เขาว่าหนูเหรอลูกแม่ไม่ยอมลูกแม่ไม่ยอมโอ้
โอ้โห
ไอ้หนูดูสิลูก ไอ้หนูตัวเท่าหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยลูก
มันออกใหญ่เลยไหม่
แม หัวหน้าไม่ต่างกันหรอก
แม่
ว่ายังไงลูกไอ้หนูลูกแม่โอ้ไม่ต้องร้องนะลูกนะโอ้ปะ
ไม่ยอมไม่ยอมอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวยังไงแม่อยู่นี่ทำไมแหมเห็นนมเด็กๆ
อยากให้
เห็นนมสาวๆไม่ได้เลย
โอ้โห
ฮะเหมือนพ่อมึงจริงๆเลย
โอ้แม่ไม่ต้องห่วงหรอกเป็นใครใครก็พุ่งไป
อืมทำไมจะได้ละคุณนมแม่หรือไง
โอ้ไม่กล้าหรอกฮะยังไงหนูก็ต้องกลับมาตายที่เต้าแม่อยู่ดี
ดีมาก
หม่อมฉันอยากจะรู้นะ พระพี่นาง.